ทุกคนหากผมต้องเป็นลิงเลี้ยงของคาซึโอะที่ใน 24 ชั่วโมงคาซึโอะนั้นจะตาย จะเป็นยังไงไปดู
เซนครับ Official
เออเฟรมตรงนั้นเหรอที่บอกว่ามันมีสมบัติเหรอใช่ไหมอ่ะ
ใช่ แน่นอนเข้าไปเลย
เออถ้าเข้าไปแล้วมันจะไม่เป็นอะไรเหรอ
ไม่เป็นหรอกโอ้ยเนี่ยเข้าไปแล้วมีแต่รวยกันรวยเนี่ย
เฮ้ย แน่ใจนะ
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
งั้นมาด้วยกันมา
เฮ้ยเข้าไปเลยเหรอ
เอาเอ็งกลัวใช่ไหมอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัว ไปกันเลยไปกันเลย
โอ้โหไปมากเลยหลบอยู่หลังกำแพง
เออ ไม่ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่ไงใช่ไหม
เฮ้ย
เนี่ยมันนะทำไม
จะ จะลงมาด้วยกันเหรอ
ไม่ไปกันเลยแบบถ้าเจอทองแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมน้องคนนี้โอเคไหม
เออ เอ็งเป็นใครอ่ะ
เอาอะไร <laughs> เอาที่คุณมานี่เลยมานี่เลย
อ๋อ ไม่คุณเองคุณเองไปยืนดูข้างบนไปยืนดูข้างบนไปใครดูอยู่พี่จะรวยเองไอ้น้อง
ได้ได้ไป ได้ ได้เลยเดี๋ยวไม่ให้ใครเข้ามาเลยเนี่ยอยู่เฝ้าเลย
น่า เชื่อใจได้ไหมเนี่ยหน้าเหมือนลิงเลยอะ
เอ้าเองก็เหมือนลิงอย่าทำพูดหน่อยดิ
โอ้ย
ไงเจอทองแล้วดิโอ้ยอย่างงี้เสร็จจังพี่นานแล้วเหรอ
โอ้ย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 
เอ๊ะอามดิอามมุกพี่วิน
เออเออ
เสร็จยัง
เฟรมช่วยด้วย
เฮ้ยอะไร
เออ
เฮ้มุกอะไรเนี่ยนี่มุกรวยแล้วลืมน้องแน่เลยอย่างเงี้ยครับ
เฟรม เฟรม
เอ้า
เฟรมช่วยด้วย
หาย เอ้าอยู่ไหนพี่
ลงมาข้างล่างช่วยหน่อย
อึ๊บโอ้โหโอ้ขากูเกือบหัก
เฟรม
เอ้า เป็นไรเนี่ยพี่นอนทำไม
เฟรม เฟรมเห็นไหมเนี่ยเออพี่โดนคำสาป
ไหวไหม คำถามอะไร
เออ
บ้าบอ
เหมือนพี่ว่าจะอยู่ได้แค่อีก24 ชั่วโมงกับเฟรม
เอาดี
จริงๆช่วยด้วย
ได้แต่เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเซ็นมอบมรดกก่อนนะพี่นะมรดกให้ลิงคนเดียวโอเคไหม
เออ เออเออมึงห่วงแต่เงินไม่ห่วงกูเลยเหรอ
อ๋อก็เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลไงก็ยังไงก็รอดแค่เผื่อไว้ถ้าเกิดมาเสียเปล่าก็ไม่คุ้มใช่ไหม
โอ้โห
มาขึ้นไปขึ้นไป
เออเออเฟรมพี่ไม่ไหวแล้วเออ
ไปนอนเตียงดิพี่อะไรเป็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เดี๋ยวเอ้ยอย่าจะชนดิจะนอนตรงนี้อย่าชน
เอ้ย ไม่เอาไปนอนบนเตียงดีๆดูขาลักษณะหน่อย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
พี่วิน
พี่วิน
เฮ้ย
พี่เป็นไงบ้างอ่ะ
พี่จะตายแล้วเหรอ
พี่ตายแล้วเหรอพี่
เฮ้ย
พี่
โอ้ยอย่าชนสิจะนอนอย่าชน
พี่จะตายแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่จะตายแล้วเหรอพี่มรดก
พี่จะตายแล้วเหรอพี่
เออ
อะพี่
แล้วของอ่ะ
มรดกอะไรวะ
แล้วเงินเดือนน่ะ
เออ
เงินเดือนอะไรไม่มี
แล้วพี่วินจะตายแล้วไอ้ 24
เออพี่
เออ
ชั่วโมงอ่ะ
ตายแล้วผมจะอยู่ยังไงพี่ผมไม่ได้เงินเดือนอ่ะ
ใช่
จริง
พวกมึงเป็นห่วงกูเป็นห่วงกูมาก
ไม่มีตังค์
มรดกล่ะ
เลยอะ
ไม่หยอกเล่นหยอกเล่นพี่หยอกเล่นหยอกเล่น
เออพี่ ไม่ใช่อยากเลยฮะ
คือผมก็เป็น
ใช่แล้ว
ห่วงพี่อยู่แล้วไง
ใช่
จริงเป็นน้องรักของ
นี่เอาดอกไม้
เหรอ
พี่คนเดิม
มาให้พี่แล้วเนี่ยอ่ะ
โอ้ดอกไม้จันทร์เลยเหรอไอ้
ดอกไม้จันทร์
เวนยังไม่ตาย เนี่ยไอเนี่ยเป็นคนทำให้พี่โดนคำสาปเนี่ยไอเนี่ยเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนนี้เหรอ
ใครอ่ะตัวอะไร
เออใครอ่ะ
เฮ้ย
ใครเนี่ย
มันเป็นลิงที่พี่
เฮ้ย
ไป
เก็บมันเป็นลิงที่พี่เก็บมาเลี้ยงเมื่อวันก่อน
เฮ้ยอะไร
โอ้ ลิงพูดได้ด้วยเหรอ
ลิง
เฮ้ยลิง
ไม่ใช่ลิงคนเองแล้ว
ลิงบาบูน
โนโนคุยดิโนโน
เออโน่คุยดิ
ทุกคนจัดการลิงเลยทุกไอ้ลิงจำให้พี่โดน
เฮ้ย
อืม
อะไรไม่เอา
ไปไหน
เฮ้ย
เอา
ไม่มัน
ลิง
เอา
หนีมันหนี
เฮ้ย
หนีเอาลิง
มันหนี
เฮ้ย
หนีทำไม
เดี๋ยวโดนคำสาปเนี่ย ฮะ
ฮะ
เดินได้ไงเนี่ย
เอาเมื่อกี้สงสัยพัดผักอะพัดผัก
อ๋อ
เออ
หายไปทำไมนะพี่นะ
พัดผักอ๋อมันผักอีกแล้วอะเอ้ยเรียกว่าจัดการลิงแล้วจัดการลิงไอ้ลิงนี่มันชั่ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอา
เฮ้ย
เอ้า
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
อย่างนี้
เฮ้ยแล้วจะเล่น
โอ้ย
ต้องให้ยาอย่างนี้
ลิฟต์ทำไมล่ะจะเล่นลิฟต์ทำไมล่ะ
โอ้ย โอ้ยแล้ว
ไอ้พี่เดวิด got my hat
จริง
โอ้ย
เฮ้ยทุกคนอยากให้พี่วินเจ็บนะ
โอ้ย
ไปเถอะไปเถอะ
อยากให้พี่วินเจ็บนะอยากให้พี่วินเจ็บ
เอออยากให้พี่วินเจ็บ
เออ
เดี๋ยวพี่วินถ้าพี่วินโอ้ย
เออ เออ
เฮ้ยพี่
อะไร
เฮ้ยพี่
เป็นไรอ่ะ
มากไหมพี่เป็นอะไรมาก
เป็นไรพี่
เป็นไรไหมเนี่ย
ไหมพี่
เออ
กินยาไหมพี่กินยาไหม
เออ
กินยาไหมเนี่ย
กินขวดเขย่ายาไหมพี่
เออ
เออ
เอออยากพี่ขออะไรไปอย่างสุดท้ายได้ไหมก่อนพี่ตาย
อะไรพี่
ไม่
ขออะไรอ่ะ
ขออะไร
อะไรอะไรพี่อะไร
ขออะไร
พี่อยากกินอาหารอร่อยอร่อยหรูๆอ่ะมีไหม
ได้เลยพี่
โนโน
ได้เลยไปหาเร็ว
เฮ้ย
ได้
ไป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 
พี่อยากกินอะไรอ่ะพี่อยากกินอะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอา
เร็วเร็ว
credit card พี่ก่อน
ฮะ
ฮะ
ไอ้ยอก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 ไง
ไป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 
เร็วไปกัน
ไอ้นี่หน่อยได้ไหม
โอ้
อ้าวแล้วทิ้งพี่วินไว้อ่ะ
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะพี่อะไรนะพี่
เอ้า
อะไรนะพี่
พี่ติดหนี้อยู่20 ล้านแล้วฝากมาชำระหนี้ให้หน่อยได้ไหม
โอ้
โอ้
เอา
โอ้โน
โอ้จัดไปเดี๋ยวผมสำราญนี่ให้พี่เลย
เออเอาไปเลยอ่ะพี่ดอกไม้จันทร์
โอเค
เฮ้ย
สู้ๆนะไปกัน
ผมไปเอามาแป๊บ
เออ
ค่อยค่อยค่อยเออค่อยค่อยพี่ไปถึงยังเนี่ย
เออตรงนี้เหรอ
ไปพี่ไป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 
ตรงนี้พี่
ไหนอ่ะ
นั่นข้างหน้าพี่ข้างหน้าใจเย็นพี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้
โหทำไมพี่กิน
โอ้ย
พี่กินเร็วจังอ่ะ
เยอะอ่ะ
โอ้
พี่วิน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 นี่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 ให้เลย
เอา เอาว่าไง อะไรเหรอไป
เปิดอ่านดูแล้วเซ็นซะเฮ้ยอย่าทิ้งดิ
เฮ้ยแล้วทำไมเฮ้ยพี่ไม่เจ็บเหรอ
อ๋อ
เฮ้ย
พี่พี่เดินอย่างเงี้ย
ใบสำคัญเลยนะเว้ย
อ๋อโอ้ยโอ้ยล้มเลยล้มเลยโอ้ยล้มเลยล้มเลย
พี่เจ็บอยู่ไหมเหรอ
อ๋อเอ้ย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 พี่เอ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
โอ้ยล้มเลย ล้มเลยล้มเลย
เอาช่วยช่วย
โอ้
เออ
ช่วยช่วย
ล้มเลยล้มเลยล้มเลย
โอ้ยโอ้ยเซ็นใบก่อนเซ็นใบก่อน
โอ้
อุ้ย
ไม่
เนี่ยพี่วิน
เบคอนเบคอน
จะตายไหนก็ตาย
เนี่ย
งำ
ผมซื้อไวน์ให้เลยเนี่ยไวน์อัมเบอร์โตโต้
เออบอยขาวบอยขาว
ไหน ไหนอ่ะ
นี่พี่
งำ
อะ
โอ้ยกินอย่างเร็วอ่ะ
อ้าวเฮ้ยพี่คนตายเองกำลังจะตายเขากินเหล้าได้เหรอ
เออกินได้กินได้เป็นยาแผนโบราณไงไอ้โน่
เออ
อ๋อ
ไม่รู้เหรอ
อ๋อ
อ๋อพี่แต่ผมไปปลดหนี้ให้พี่นะพี่ผมไปกู้ธนาคารมาเอาชื่อพี่โต้ไปเซ็นมันเนี่ย
อะ
โอ้ยจริงๆเหรอ
ชื่อใครนะ
ชื่อพี่โต้ไง
เพราะงั้นบริษัทพี่ก็ปลดหนี้เรียบร้อยดิ
พี่บอกตอนไหน
ใช่ปลดหนี้แล้ว
เอาพี่บอกตอนไหนพี่จะเซ็นอ่ะ
โอ้ย ดีใจจัง
ผมไม่รู้ไงผมก็ผมเออผม
ปึ๊บ
เอาเฮ้ย
งำ
ขอโทษแล้วกัน
งำ
โอ้โอ้โห
อ่ะ
โอ้ทำไมพี่กินเยอะอ่ะ
โอ้พี่กินเร็วจังอ่ะ
อืม
โอ้โ
โอ้โห
โอ้โห
ห
แดกร้านแดกผ่านนะพี่
โอ้โห
อันนี้เยลลี่อันนี้เยลลี่เหรอ
เนี่ย
ใช่
เฮ้ย
งำ
โอ้
ไม่ใช่พี่
ย
เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
อะไร
แปลก
ตาย
ไอ้ยาพี่วินเคียวเหล็ก
อ๋อมันไม่ใช่เยลลี่เหรอ
จริง
มันไม่ใช่พี่
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่พี่ใจเย็นใจเย็น
ยัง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 
ไม่ใช่ใจเย็นพี่ใจเย็นอ่ะ
เฮ้ยไปเป็นมรดกผมอะ
ก็แกไม่ใช่เหรอที่ทำให้ฉันเป็นอย่างเงี้ยฮะไอ้
ไม่ใช่ความโลภพี่ล้วนๆเลยเนี่ย
ลิง ก็แกนั่นแหละคนบอกถ้างั้นลุงนี้ไม่น่าจับแกมาเลี้ยงเลยไอ้
เอ้าเหรอ โอ้ยไหนๆก็จะตายแล้วเซ็นเถอะพี่นะ
ลิง วีเซนหรอกไอ้บ้าวีเซน
เดี๋ยว ไหนๆก็จะตายแล้วพี่นะเซ็นแล้ว
ตอนนี้มีแต่หนี้ตอนนี้มันมีแต่หนี้สินให้อ่ะเองเจ้าปะล่ะ
โอ้ยเพิ่งปิดมาไม่ใช่เหรอเนี่ยยกตึกหลังนี้ให้ผมสิ
ไม่พี่ผม ไม่พี่ไปอ่านนั้นก็ได้เนี่ยผมไอไปหานักบวชนั่นแหละผมมันไล่ผีนะ
เออ ใช่
เออ ไม่เอาแล้วอ่ะพี่ขอคนทำศพพี่ขอไม่เอาไอ้นั่นได้ไหมอะ
เอาทำไมอ่ะพี่เขาโคตร
เออ
โอ้
เก่งอ่ะ
เออ
ดูจากการ
เขาฝึกไปถามบราบราบราไม่รู้เนี่ย
ใช่
ฟังนะฟังนะคือให้ยามพี่อ่ะเป็นคนไล่ผียังเก่งกว่าเยอะเลย
โอ้ย
<laughs>
คือมึงไม่ต้องจ้างหมอผีเดี๋ยวเอายามกูเนี่ยแหละเก่งสุดแล้วพาพี่ขึ้นห้องหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออไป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 
เฮ้ย
โอ้ยเซ็นก่อนแล้วเซ็นก่อนแล้วอย่าเพิ่งนอน
ได้พี่ได้พี่ เออ
เฮ้ยแป๊บนึงก่อนนะเฮ้ยทุกคนกระทืบลิงเลย
โอ้ย
เฮ้ยได้พี่ได้
โอเคพี่เอาเลย
ไปเลย
โอ้
เอาเลย
ไปเลยไปเลย
ย
เอามามามา
โอเค เอารถไม่ติดเอา
ขโมยรถขโมยขโมยขโมย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
ว่าไงเหรอ
ควันในตัวพี่ทำไมมันหายไปแล้วอะ
อ้าว
เอ๊ะ
ควันอะไรอ่ะทำไมมันหายไปแล้ว
เออ
เออ
อะไร
หลอกเหรอ
เอ้ยตอนนี้ผ่านมากี่ชั่วโมงอ่ะ
เออ
ไม่รู้อ่ะมัน
อืม
ถ้านับจากตอนที่มันขึ้นอ่ะน่าจะเกือบ24 ชั่วโมงแล้วอีกนิดนึงอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
เออเกือบใกล้ใกล้แล้วนะใช่ อืม
ตอนนี้พี่วินก็ยืนแข็งแรงอยู่เนี่ย
เออ
อืม
อะไรอ่ะ
โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยจะตายแล้ว
อืม
เออไม่
อะไร
เสียงพี่ดูไม่เจ็บแล้ว
เออเออเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันนะ
เอ้ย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 
พี่หลอกผมพี่หลอกลิงพี่หลอกลิง
โอ้ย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  แอลิงนั่ง